มาเลยนะครับ นี่ครับ เครื่องทำงานแบบออโต้แล้วนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ช่องตะไบชาแนลนะครับผมครูถามนาเจริญพรนะครับ จะมาแนะนำวิธีการนะครับใช้เครื่อง milling นะครับหรือว่าที่เรียกภาษาไทยว่าอะไรเครื่องกัดเนาะนะครับแต่ผมอยากให้เรียกเครื่อง milling มากกว่า เพื่อความเคยชิน วันนี้ผมจะมาแนะนำในส่วนของ การใช้ระบบ อัตโนมัตินะครับ นะการเจาะรูนะครับการคว้านรูนะครับแต่ถ้าเป็นงานเจาะมันไม่เหมาะสม สักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าจะเหมาะสมก็เป็นเรื่องของการ คว้านรูนะครับคว้านรูเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำว่าการใช้เครื่องมิลลิ่งในการคว้านรูนี่ เขาใช้ยังไง นะครับแล้ววันหลังจะมาสาธิตให้ดูนะครับวันนี้เอา แนะนำก่อนนะครับ เครื่องมิลลิ่งรุ่นนี้นะครับก็เป็นแบบแนวแกนตั้งนะครับเราก็รู้นะครับว่าตัวนี้นะครับก็จะเป็นแนวแกน Z นะครับตามแนวแกน Z เห็นไหมครับ จะขึ้นลงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับระยะนะครับตัวปรับระยะว่าเราต้องการให้มันลึกเท่าไหร่นะครับนะครับดังนั้นในการ คว้านรูออโต้นะครับเราก็ต้อง ปรับให้ถูกด้วยนะครับตั้งค่าให้ถูกนะครับ ผมจะสาธิตดูการเปิดนะครับ จะหมุนซ้ายหมุนขวาก็ขึ้นอยู่กับมีดคว้านของเรานะครับนะเราก็ต้องดูมีดคว้านของเราด้วยว่า ทิศทางการตัดเฉือนชิ้นงานของมันน่ะ ทวนเข็มนาฬิกาหรือตามเข็มนาฬิกา นะครับอย่างตัวนี้เครื่องยังปกติอยู่นะครับ นะถ้าเราเปิดรอบจะมีคันโยกในส่วนนี้นะครับ คันโยกตัวนี้นะครับ ในการใช้ การคว้านรูอัตโนมัตินะครับเราต้องทำการดึงคันชักตัวนี้นะครับ เพื่อให้ หัวคว้านเราเนี่ยมันวิ่งขึ้นวิ่งลงได้ นะครับแต่ตอนนี้อย่างเครื่องตัวนี้นะครับ มันก็จะ ยังใช้งานไม่ได้นะครับ เราต้องดึงสลักจะมีสลักอยู่หนึ่งตัวตรงนี้ไหมครับนะ ดึงเข้าดึงออกมันจะเปลี่ยนทิศทางการเดินได้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ถ้าผมดึงออก นะครับมันจะหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับแต่ถ้าผมกดเข้ามันก็จะหมุนทวนเข็มนาฬิกา นะครับอันนี้ตัวนี้ก็มีส่วนสำคัญเหมือนกัน ผมจะสาธิตให้ดูนะครับในการคว้านรูนะครับนะ ถ้าเราดึงคันโยกไหมครับ feed auto จะเดินลงนะครับ นะ แกน Z จะเดินลงอัตโนมัติเลยนะครับเมื่อมันมาชนตรงนี้แล้วมันจะเด้งขึ้นคืน เห็นไหมครับ นะแต่ถ้าตอนนี้มันหมุนตามเข็มนาแต่ถ้าผมให้มันหมุนทวน เห็นไหมครับ มันจะหมุนขึ้นมันจะดันขึ้น เห็นไหมครับ ดูดีๆนะครับตัวนี้ เห็นไหมครับ ตัวแกน Z จะดันขึ้นละจะดันขึ้นเมื่อมันไปชน ไอ้ตรง stopper ตัวนี้มันก็จะเด้งกลับคืน เห็นไหมครับก็จะอยู่การทำงานแต่โดยการคว้านรูส่วนใหญ่ เราก็จะคว้านในทิศทางลงนะครับทิศทางลงแล้วเราก็ต้องปรับให้ถูก นะครับ นะปรับให้ถูกด้วยอ้าวดู ที่ คว้านลงนะครับ นะ แกน Z วิ่งลงมาแล้วจะมาชนกับตัว stopper ตรงนี้ limit ที่เราตั้งไว้นี่ความลึกที่เราตั้งไว้นะครับ ชนแล้วมันก็จะ เด้งขึ้นคืนโดยอัตโนมัติตามแรงสปริงนะครับนะ หรือนะครับ ถ้าผมหมุนไปในทิศทางหนึ่งนะครับ นะครับ ตัวนี้จะกลายเป็นดันขึ้นไม่ดันลง นะครับมันก็จะอยู่ที่ปุ่มตัวนี้ด้วยนะครับในการทำงานนะครับ นะครับ อยู่ที่ปุ่มสวิตช์ด้วยนะครับว่าเราเปิดใช้งานแบบไหนนะครับ นะ แบบ forward แบบ reverse นะครับพวกนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นส่วนประกอบนะครับ ในการ ตั้งทิศทางในการคว้านรูของเครื่องกัดนะครับ นะเพราะว่าการคว้านรูนี่เราสามารถที่จะทำมีด ได้หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นคว้านทวนเข็มคว้านตามเข็มนะครับก็ตามความเหมาะสมเลยแต่ เทคนิควิธีการก็คือนะครับอยู่ที่ตัวนี้นะครับนะครับถ้ามันอยู่ตรงกลางนะครับนะครับเห็นไหมครับมันจะไม่ทำงาน นะครับจนกว่าเราจะดันสลักเข้าหรือดึงสลักออกนะครับ นะถึงเครื่องมันจะทำงานได้ถ้าอยู่อย่างนี้มันไม่ทำงานเห็นไหมครับ นะจะไม่ทำงานเลย นะครับถ้าเรา ดันเข้า นะแล้วก็โยกอย่างตัวนี้มันจะ ถ้ามานี้มันขึ้นมันจะไม่ไปนะครับเห็นไหมครับนะเราก็ต้อง ดึงออกมานะครับ นะครับให้แกนเส้นมันวิ่งลง จนมาชน stopper แล้วมันจะเด้งกลับ เพราะฉะนั้นคนที่ใช้เครื่องมิลลิ่งใหม่ๆก็สังเกตดูดีนะครับตัวนี้นะครับ ถ้ามันไม่หมุนมันก็ไม่ทำงานนะครับสวิตช์ auto โอเคผมปิดไว้นะครับ ครับเดี๋ยวมาชม ตัวอย่างการคว้านรูนะครับผมเตรียมงานเรียบร้อยแล้วนะครับคว้านรูโดยใช้ ไอตัว auto นะครับ อย่างตัวเนี้ยมีดผมนี่มัน ทิศทางมัน ทวนเข็มนาฬิกานะครับไม่ได้ตามเข็มนาฬิกานะครับ แล้วก็ต้องเปิดให้ถูกด้วย forward reverse นะครับ บางทีก็ขึ้นอยู่กับ ไฟที่เขาต่อมาด้วยนะครับ ผมจะกด reverse นะครับ เช็คก่อนนะครับว่า เราต้องการมันลงไหมนะครับ โอเคนะครับมันเดินลงนะครับเห็นไหมนะครับ ปิดแล้วก็ เลื่อนมาตำแหน่งใกล้ๆนะครับแล้วก็ ผมจะกดเลย ดึงคันชักมันนะครับ เครื่องมันก็จะลงไหมครับค่อยลง ก็คว้านช้าคว้านเร็วก็แล้วแต่เทคนิคนะครับบางที งานหยาบๆก็คว้านเร็วหน่อยนะครับถ้างานละเอียดก็คว้านช้าหน่อย ก็ขึ้นอยู่กับมีดกลึงเราด้วยมีดคว้านเราด้วยนะครับ นี่ครับ เครื่องทำงานแบบออโต้แล้วนะครับ พอมาชนนี้นะครับมันจะกดลงแล้วมันจะเด้งขึ้นนะครับนะ แต่โดย ปกตินะครับเวลามันเด้งขึ้นนี่เราจะปิดเครื่องแล้วก็จะยกขึ้นนะครับเพื่อไม่ให้ชิ้นงานมันเป็นรอยนะครับ อันนี้ผมสาธิตให้ดูนะครับ เดี๋ยววันหลังจะสาธิตวิธีการคุมขนาดว่าเราจะคุมยังไงกับไอ้มีดคว้านบ้านๆแบบนี้นะครับคุมได้นะครับ มันจะดันนะครับนะครับ สักพักหนึ่งเห็นไหมครับมันจะตีกลับขึ้นไป นะครับ ลองดูอีกทีหนึ่งนะครับนะครับ เรียบร้อยแล้วเศษคว้านนะครับเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆทีนี้ นะครับเดี๋ยวผมตั้งมีดใกล้ๆนะครับแล้วก็ เดี๋ยวดูกันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราคว้านลงไปอีกรอบหนึ่งนะครับการคว้านรูบางทีคว้านครั้งเดียวไม่ได้นะครับขนาดจะไม่ได้เลยครับ ผมชอบใส่น้ำมันนะครับ คว้านรู นะคว้านรอบสองนะครับก็ยังกินงานอยู่ไหมครับเขาเรียกว่ามีดมันหนีนะครับ พอมันลงไปสุดนะครับมันก็จะเด้งขึ้นนะครับนะแต่โดยปกติผมจะปิดเครื่องแล้วผมจะยกขึ้นนะ นี่ผมสาธิตให้ดู นะครับเห็นไหมครับมันเด้งขึ้นแล้วนะครับโอเค นะครับสาธิตให้ดูแล้วนะครับการใช้ หัวคว้านนะครับออโต้นะครับของเครื่องกัด หรือว่าเครื่องมิลลิ่งนะครับก็คงจะ เอาไปใช้งานกันได้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นวิธีการปรับ นะครับปรับรูให้ได้ขนาดนะครับโดยใช้มีดคว้านแบบนี้บ้านๆเนี่ยนะครับปรับยังไงนะครับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหวังว่าคงจะเข้าใจแล้วก็นำไปใช้งานต่อได้นะครับ เครื่องมิลลิ่งนะครับการคว้านรูนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ